กันนี่นะนอนผู้เดียวก็ได้บ่เป็นหยัง
สบายดี สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
อยากเพราะว่าอ้นบ่มีผู้ซอยเบิ่ง
เฮ้ เล่นกับน้อง
เท่าแม่
เมฆ
โอ้ยคันได้น้องคิงมาอยู่นำกะอ้นได้เฮ็ดกับข้าวกับน้ำ
ทำเมฆน้อย จุจุ
เฮ็ดเวียกเฮือน
จุ
นี่แหละ
เวียกหยังพะยากตั้งแต่ลูก
ไปถามหมอเพิ่น
นางลุงพะยังเอาน้องบ่เป็น
มัดแขนให้เพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ
น้องน้อยอุ้มน้องก็บ่แพ้
มัดหับเพิ่นเด้อพี่น้อง อ่า สบายดีกล้องได้ไหม
สบายดี มื้อนี้มามัดแขนหลานเด้อมามัดแขนนี่
เอาคลิปนี้กัน ไปก่อนพี่น้อง
มามัดแขนเอาขวัญเพิ่นย่านว่า
ทุกคนจึงมารับชมเลยพี่
เพิ่นหายบ่
เพราะว่าแม่มาบ่ได้มัดแขนเอาหลานแล้วเมื่อคืนนี่แม่หมอน่ะฝันเห็นพ่อเฒ่าเพิ่นพ่อเฒ่าเพิ่นมาเฮือนเลยคิดว่าโอ้แต่ต้องได้บ่อิหยังหั้นนะแล้วก็เลยโอ้ไปมัดแขนเอาหลานก่อนมื้อนี้ต้มไข่ มามัดแขนเอามัดแล้วหมดคู่คนมัดให้แล้ว มัดอันนี้ก็ทำเมฆนางอ้นมัดให้ มัดให้ อัน พอเพิ่นหากาแม่มอนก็บ่ได้ป้าจักเทื่อดอกสินเพ่งสินดับแม่มอนสิเฮ็ดผ้าขาวลงทางหลังบ้านให้กินทุกเทื่อแต่บ่ได้ถ่ายคลิป บ่ได้ถ่ายคลิปจักเทื่อเฮ็ดผ้าขาวให้พ่อคนกินน่ะสินดับสินเพ่งเพิ่นละมากะจังว่าบอกให้ลูกหั่นเฮ็ดผ้าขาวให้พ่อกินเด้อเฮ็ดทุกศีลศีลใหญ่เฮ็ดแต่ศีลใหญ่ดอกศีลเพ่งศีลดับ ให้เพิ่นก็นั่งว่าขอให้เพิ่นดีใจนะโอ้ลูกกูก็เฮ็ดผ้าขาวหาข้าวหาน้ำให้กินอยู่ไปซั่นนะของเฮาตาบ่เห็นเนาะงมงวยไปซั่นแหละเพื่อชีวิตเฮาสิดีขึ้น เฮ็ดนำพ่อนำแม่ให้นั่นดอก
โอเค
สบายด
สบายีดีพี่น้องมาเด้อพี่น้องเด้อ
มามามาพี่น้องต้มไก่
อ่ะน้องทิ้ง
สู่แม่กิน
ไว้ใส่กับกลาง
ไก่แม่ไข่
มามามาทางนะพวัน
มาเด้อมาเด้อ
มากินข้าวกัน
มาต้มไก่เลย
มานะวันกินข้าวกันนะ มาเด้อพี่น้อง FC มาทุกคนเด้อกินข้าวกันเด้อ
จวดตรงนั้น
มา
เจ้าให้ไปตลาดไปซื้อน้ำกินมาแม่
ข้าว ก็สิไปซื้อน้ำกินหั่นแหละแล้วก็หักซื้อแต่ไปทูโลต่างมาหัก บ่แลมื้อแรกนี่ไปซื้อ
ซื้อไปสั่งเจ้าขี่รถต่อๆมากินน้ำเฮาเลยล่ะ
สบาย
ดีพี่น้อง
ตอด ตอดมากิน
เอา
เอาสิเป็นเพียง
เอาแล้วกันนะ
ขานะพอเท่า ขาเป็นบาทนะ
ปลดอันนี้ปลดนี่ก่อน
สบายดีพี่น้อง
น้องแก้วนะ
อะไรเนี่ย
กินไหนกินนี่ขา
ข้าวก่อนนะเจ้าผู้อยาก
ไปเอาบัวไหนมาใส่บัวแดงมาใส่น่ะ น้องอ่ะ
กินแดงแทบก่อน
ฮะ
น้องบัวกี่แบ้
โอ้
บัวอย่างเฮ้ย
หมดเลย
บัวได้กี่แบกนั่นน่ะบัวใหญ่นั่นน่ะ
บัวใหญ่
ไปเอาหาดูใครดู
น้องพุทธเดินมา
น้องไผ่
อยากไม่เอาอยู่
แซ่บแซ่บต้มไก่กันนะต้มไก่แม่ไข่ ขาไก่แม่ไข่ต้มสู่แม่กินพี่น้องเอ้ย
จะบ่ต้องซื้อหรอก จะขี่รถต่อๆปากเจ้าผู้เดียวอ่ะนะมากินน้ำเฮาแล้วก็แล้ว เจ้าจะไปตลาดซื้ออะไรยัง เก็บไปโหลดเงินเจ้านะ
มากินแต่น้ำลูกหลายก็ละอายแล้วเฮ้ยว่า
โอ้ยสิว่า กินหมดนะ
<laughs> ไม่อยากรบกวนลูกเลยแล้ว
เก็บไว้เงินเดือนยูทูบจังมาปลุกเพื่อนเจ้า <laughs>
เดี๋ยวโฮมไว้
เฮ็ดเฮือนอยู่พะลานนี่เฮ็ดให้คิงเฮ็ดให้ร้าน
เฮาว่ามั่งถึงเป็นหยังเฮือนกันน่ะ
พ่ ออันเพิ่นได้อัน
มั่งถึงเฮ็ดใหม่เฮ้ยละเฮ็ดโมเดิร์น
เอาแม่เพิ่นไปอยู่เนาะ
เฮ็ดโมเดิร์นคือของเฮาน่ะ
งามอยู่
เฮาบ่แม่นเฮ็ดทีเดียวคอยเฮ็ดเจ้าก็มาอยู่นำเฮาบ่พิง ตามเฮือนแล้ว
แล้วก็
แม่อยากเฮ็ดอยู่
แบ่งไงใช่ไหมสนุกแล้วก็ไปเบิ่ง
อยากเฮ็ดอยู่ก่อนอยากเฮ็ดอยู่
มันบ่เป็นน่ะมันหลายปีนะมั่งออกซะเอาว่า
ก็ว่าดินข่อยอยู่เพิ่นเขาก็ยังเฮ็ดใส่ดินข่อยคือกัน
เฮ็ดกันเราอยากให้ตกแต่งอิหยังเรียบร้อยซะก่อนจังปลุกขึ้น
แม่นบ่
เนาะ
พวกโลกเฮ้ยยังสิเว้าอยู่มันบ่มีปัญหาดอกอันนั้นเนาะ
ปัญหาใหญ่อยู่แล้ว
สองไอ้น้องเขาข่อย บ่ได้ยาก
ปัญหาใหญ่
ข่อยก็บ่วันมันบ่ได้ยาก เขาก็บอกแล้วบอนหันบอนปลากล้วยเฮ็ดแล้วก็บอกเออเฮ็ดเฮ็ดที่เอาเสือกับยาวใหญ่สำได้เฮ็ดโลด แล้วค่อยว่ากันนะบ่ได้ยากลองคือน้องข่อยเท่านั้นดินนะ ไม่มีผู้ใด มีแต่ข่อยกับ มาวัน
มีอยู่จะต้องเฮ็ดมีลายเซ็นอักษรเผื่อลูกเผื่อหลาน
เออแม่ก็ยังสินั่นอยู่
เผื่อทิ้งนี่ใส่ชื่อทิ้งนี่รถ เฮาบ่ยากนะเฮามีแล้วนะเฮาบ่ได้เอาดอก
มันสิแบ่งอยู่ มันสิผิดกันบัด หมดบุญพ่อบุญแม่พุ่นดอก
ห่อแนวมาแล้วเบิดบุญเจ้าเบิดบุญนะบ่าวพุ่นละ
นี่ก็ต้องเฮ็ดบ่เฮ็ดก็บ่ได้ก็ต้องแบ่งแล้วหมดบุญพ่อบุญแม่ผัด หน้าพ่อกูได้ พ่อกูเฮ็ดได้ทางนี้ก็หน้าแม่กูได้เออนะมันสิเถียงกันแบบนั้นน่ะนะ
เรื่องแท้
แม่น
คันบ่เฮ็ดไว้นะเฮ้ยเนาะ
ลูกเขาบ่รู้จักเด้ ลูกบ่รู้จักจะต้องแบ่ง แบบนั้น บ่แบ่งบ่ได้ต้องแบ่ง แล้วก็ แม่มอนสิบ่เถียงเอาดอกเท่านั้นเท่านี้ให้สุดแล้วแต่น้องสิให้แบ่งให้เพราะว่าแม่มอนบ่ได้ไปเฮ็ดไปซับไปซาว
อันนี้ก็ถูกต้องเราเป็นคนอยู่เราเป็นคนสาว
เพิ่นเป็นคนเฮ็ดเพิ่นให้เอื้อยซำใดก็เอาทางนี้ให้ บ่ได้ว่าหยัง
แต่ว่าก็ต้องให้เนาะ
แต่ก็ต้องให้ แบบนั้น ค่อยก็ มันก็สิเห็นแก่ตัวนั่นน่ะ
ให้แล้วเฮาก็ยังให้หลานให้แหละนี่
ให้แล้ว พอบ่เป็นอะไรพอได้เอาแม่ไปอยู่นำ
พ่อแม่ก็คือเห็นนั่นแหละ ห่วงผู้นี้แล้วนี่ยังบ่มีหยัง
ห่วงนี่แล้วห่วงงานนี่แหละ จะได้ให้เพิ่นได้เฮ็ดเฮือนผัดอยู่พระลานค่ะ จะได้ให้ทิ้ง คอยซื้อได้เงินสิคอยซื้ออุปกรณ์ไว้เล็กน้อยแต่ละอย่างเนี่ย
ทางนั้นละ พากันไป พร้อมเพรียงกันไปเฮ็ดเอา
เฮ็ดโมเดิร์นสองห้องสามห้องครัว
เฮาสิจะให้เฮ็ดอันนี้ คือว่าแล้วอันนี้เป็นอะไรเนาะ
ไอ้มูล
เงินมูลของแม่
บ่ถ้าไปเฮ็ดได้ตัวนี้
นั่นแหละ
ถ้าไปเฮ็ดหยังทั้งนั้นเฮือนหลังนี่
เป็นอะไร
จบเท่านั้น
เป็นอะไรบ่
ไปบ่มีได้อยู่
ไอ้บ่มีอะไรอยู่นั่น
เออเจ้าของก็บ่ขายอีก ถูกบ่มีหยังก็ได้เท่าน้อยเท่าแหนมนะมีหยัง ไปมีอยู่ได้ลูกได้เมียมาอยู่
แม่นความเล่าเลย
ยังมีแฟนมีเฮือนมาก็ได้เขาจะเปิด ไปนางมน นางมนก็ได้อยู่ไทยพุ่นนั่นก็ ความ แน่นอนมันก็บอก
เท่าน้อยเท่าอันเบิ้นหันทางบ้านละหาพุ่นสิปั้นมูลโพคนให้เท่าน้อยเพิ่นเมื่อบางทีนี่ตอนเมื่อเอารถน่ะ บาดไอ้โก้มาได้มึงขึ้นมาเด้อ มาเว้ากัน กับนางลา ก็สิแบ่งให้มูลทางนั้น
อืม ดีแล้ว
ให้หลานน่ะ มูลทางนั้นมูลปลาลบมูลพ่อเจ้า เท่าเบิ้นเท่าไอ้น้อย นางลา
เขา มีมูลอะไรเด็กเขา
นี่เอาทางนั้น
ผู้ที่ได้อยู่นี่ขอยันเป็นนางมนต์ด้วยสบาย
นางลาน่ะที่ชัวทำได้ก็เขาบอกป้าบ่ถิ่ม จะหาเขาก็บ่ถิ่มนั่นแหละมีสื่อแล้วทางนั้น
เรื่องดูลูกหลานเขาต้องเขาจะตีเนาะ
เลี้ยงลูกหลานเขาเด้ เลี้ยงลูกให้เอื้อยเด้
จะโทรบอกว่าเลิกอยู่บอก
ไม่ได้โทรกับเราจะโดนเลย
ว่าเป็นแบบนี้แบบนี้
ไม่ได้โทร
เราอาจจะมาเบิ่งมาแย่งมาคอยก็เป็น
ไม่ได้โทร มีอยู่บ่ล่ะ เป็นไปอยู่ เขาก็จะโทร
เราก็เอาครัวใหม่เนาะ
นี่จะแบบพวกมา ป้าผัวสิบอก
เจ้านี่เป็นหูข้าว
ป้าแล้วทตูนนะ
ป้าหลายปีแล้วได้
ท่านหมอตูนนะนะ
เออ
ป้าอะไรวะ
ป้าหลายปีแล้ว
นั่นจะบอก
มัน
เอ้า
ป้ามันได้2 ปีแล้วบ่
เขาบ่ฮู้ได้
ป้าได้2 ปีแล้วบ่ เราจะเอาผู้ใหม่แล้ว
เออเพิ่นป้าแล้วท่านหมอตูนนะ
ป้าตะหึงเหรอ
นี่ก็เนาะผัวเขาถึงขั้นมาเป็นหอท่านหมอ
อยู่นำกันบ่ได้เนาะ
ป้ากันเออ
ลูกสาวเราก็เอาผัวนะป้าเลยเด็ก ฮ่าฮ่าก็เอานะป้าแล้ว
เอาผัวรวยๆนี่ได้ อยู่สวรรค์นี่ได้
ป้าแล้ว
ป้าแล้ว เอา <laughs> เขาบ่ฮู้แล้วเขาไปโทรหาเรา
โอ้ป้ากับสิชนบ่เนาะลูกเราก็คนรวยเนาะ
โอ้เขาบ่ทนหรอกเราก็รวย ลูกก็มีแต่หน้าที่การงานหมดเรียนเก่งก็ใช้ลูกก็ละ
คนมีต่อคนมีเอากัน
เรียนจบมาจากเวียดนามพุ่น รวยต่อรวยเอากันบ่แค่กันเลยนะ
บ่แคร์นะ
ข่อยก็บ่ดีบ่สิง้อเจ้าแล้วนั่นนะ
ต่างคนต่างมีเงินบ่แคร์กัน
ต่างคนต่างมีเงินทางนี้ก็รวยทางนั้นก็รวยเอ้า มาก็แค่แล้วลูกเรากับ ยกเจียลูกสาวเราสองคนเท่านั้น
นอกจากว่าอยู่ในความหักเท่านั้น <laughs> บึงมาเต่ากันหา
อ้าวคลิปนี้ก็ ลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ติดตามคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อบาย
บ๊ายบายพี่น้อง